มันก็มีหลายปัจจัยนะฮะหลายปัจจัยที่ ที่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนน้อยลงนะฮะอย่างเช่นว่านโยบายของประเทศเขาเองเนี่ย เขาก็มีนโยบายให้เที่ยวในประเทศเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ เหมือนของไทยตอนที่เรามีโควิด นะฮะเราก็มีนโยบายให้เที่ยวไทยเที่ยวไทย โดยอาจจะมีโครงการของรัฐเข้ามา support subsidize เรื่องการเงินเรื่องอะไรหลายๆอย่างอย่างเช่น เรื่องเที่ยวด้วยกันหรืออะไรเขาเขาก็อาจจะมีนะ นะเขาก็อาจจะมีนะฮะ แล้วเรื่องของปัญหาเรื่อง ค่าตั๋วเครื่องบินนะฮะปัจจุบันก็ราคาสูง และเท่าที่ทราบดู พวกนายหารเนี่ยกลุ่มของนายหารเนี่ย เขาเขา เขาก็เครื่องบินเขาก็ยังไม่บินยังไม่อะไรนะฮะ มันหลายปัจจัยฮะแล้วค่า landing ของประเทศไทย ก็อาจจะสูงไปสำหรับเขาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า มันก็อยู่หลายๆปัจจัยเสี่ยงนะฮะที่ว่าก็ต้องมามา แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นคนที่มีลูกหลาน หรือมีที่พักอาศัย อยู่ในเชียงใหม่เนี่ยจะไม่ค่อนข้างเยอะนะมาเรียนที่มช.มาอะไรเงี้ยนะฮะพวกนี้เขาก็มาหาลูกลูกหาหลานเขาด้วยอะไรด้วย แต่ถามว่ามันเหมือนแต่ก่อนไหมที่ว่าโอ้โหจีนเยอะแยะไปหมดทั้งเป็นกรุ๊ปใหญ่ทั้งเป็นกรุ๊ปเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันไม่ไม่ใช่อ่ะมันไม่มีฮะ คือพวกนี้เนี่ยกรุ๊ปเล็กๆอ่ะชื่อจริงๆแล้วจีนเนี่ยเขาจะมีเว็บไซต์ของเขาและมีตัวแทนมีเอเจนซี่อยู่ในจังหวัดเราเนี่ยนะฮะเขาก็ไปดีลกันเขาก็ ขายมาหมดเลยสมัยก่อนเนี่ย เป็นแพ็กเกจเลยทั้งค่าตั๋วเครื่องบินที่พัก เอ่อแล้วก็เที่ยวจะเที่ยวแบบไหนอะไรยังไงอะไรเขาจะมีหมดเลย ใช่ไหมฮะนอกจากเอ่อมันมันไปเทียบแบบ แบบ ก่อนเลยก็ไม่ได้หรอกนะฮะ ฮะเดี๋ยวนี้มันอะไรมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะฮะแล้วปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็อาจจะมีส่วนบ้างนะฮะไอ้เรื่อง ภาพยนตร์อันนี้ก็มีมีมีส่วนนะคือภาพยนตร์เนี่ยมันก็เป็นของจีนที่ทำ มันไม่ใช่ ไม่ใช่คนไทยไปสร้างหรือว่าอะไรก็เขาก็จะเอาพวกพม่าเอาพวกเขมรประเทศอย่างเงี้ยแล้วก็ประเทศไทย ซึ่งมันกลายเป็นภาพลบ นะฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าคนจีนเขาก็มองมองส่วนหนึ่งว่า มันไม่ปลอดภัยถ้ามาประเทศพวกนี้ เขาก็เลย ย้าย ย้ายฐานไปสิงคโปร์ไปญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะฮะสิงคโปร์ตอนนี้คนจีนเยอะ นะฮะเยอะมาก